สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทีเบ้านทุกคนพี่น้องเ้ยเมื่อนนี้อาหารเกิดโอ้ยเออใหญ่ใจดีจัดหนักจัดเต็มพี่น้องจัดหนักจัดเต็มค่ะมีค้างหมึกแล้วก็สันลังหมึกบ่พี่น้องจัดมาสี่โลแล้วก็ กุ้งพี่น้องเอ้ยไปตลาดเมื่อนี้ได้กุ้งกุ้งบกคอยกุ้งบวเข่าพี่น้องเอ้ย <Yeah. S 1> กักุ้งขาดกุ้งขาดตลาด <Yeah. S 1> ก็เลยได้กุ้งสภาพนี้มาพี่น้อง <What? S 1> แต่ว่ากระซือซอยเขาเจ้าเนาะแตาอีต้นไหมคะ่ะเขาเจาได้กุ้งมาแบบนี้เหมือนนี่อันหัวมันบกคอยอันหัวมันอยากอัน อันน่ะออกขาดบ่พี่น้องเขาว่าหัวมันอยากแบบว่ามันบ่อยากงามนะเขาจละลเด็ดออกแต่ว่าแพงด้วยนี่โลละแสนห้าสิบกาสแพงจัดมาสองโลพี่น้องเอามาลวกจำน้ำเจียวซีพูดหรือว่าห้าสีอันลวกเห็ดอันเห็ดอีกยงเนาะเออกุ้งแซนํปาปลาเนาะมันบด่อซเท่ากับลวกเอา แ้วการนี้แหละเครื่องมาเห็ดเครื่องแส่น้ำปลามีกระลำมีมะละมะพริกบดได้ซื้อมะพริกนี่แหละมะพริกดิบอันนี้มะอวคาโดมาหานงบอสมีมะนาวมีขนมจีนขนมจีนนี่เอามาไหวยุบกินตามะหุงตอนเด็กๆแล้วก็มีลูกซีนเดึงๆนี่น้อะ รวมมูลขาทั้งเบิดเนาะกับสื่อกันของมาสุไพรประเหมารวมกันเบิดกับมีจํานวนอยู่พันสรอยบาทพี่น้องโอ้ของสำนีกกับเบิดลายดิพี่น้องเ้ยพันสองรอยบาทนี่แต่แนวแพง,เ,พงเนาะนยังกระแพงพี่น้นองเลยซาแพงกับบอกญาติพี่น้องละลาบอกเอือยบอกน้องนอะพี่น้องบอกมากินนากันเอือยใหญ่จะดีทางอเมริกาผินเหล้ยงเนาะเอือยมานี่พี่น้อง เอมานี้เนาะทั้งแบง่งทําบุญแน่ทั้งแบ่งสื่อของอยู่ของกินของแสๆนี่ให้ครอบครัวซอแพงไอ้เออยนองกินแล้วก็บแบ่งซอยซาแพงเรื่องอันเห็ดหลดเนาะรลดตาบุ๋มตาบิ่มนี่แหละเมื่อก่อนนะไปเอาอันไปเอาอันบาน้ําโุกมาเมื่อนี้ก็ไปเอาแม่บุญยู่มาพี่น้องแม่บุญยูเศร้าหลักยิ่มเลยพี่น้องนี่เด้ สาลักหนิมแล้วดูดีขึ้นกว่าเก่าตะกี้เราหนิมเวอร์พี่แล้วพี่แม่บรรยูอันนี้เป็นรถทำอิดคันทำอ่อเนาะคันทำอิดคำอ่ขอของซาแพงไปทำงานอยู่ประเทศไทยอันนี้น้ำผักน้ำาแรงเนาะขิมลูกน้นอยไปตั้งแต่น้องบุ๋มอายุสองขวบพี่น้องปลาไว้น้ำแม่อันนี้เป็นรถคันเลก ันนี้ได้จากกันไปขายแรงงานเนาะพี่น้องแล้วก็เมี่ขายของใส่แน่อยู่บ้านแล้วก็เผิดปูกพักขายเนี่ยเนาะหาเงินโฮมใส่กันก็เลยได้รถคันแรกครอบครัวเสาแพงเนาะก็คือหุนได้พี่น้องโอ้ยไปเอามาก,ก็ดีอกดีใจหลยๆ อันบาวันน้ำโสออกนะมือนาะมาเตสวรรค์แล้วไปเดาะคุยเนาะแล้วบุ้มเอาไปเคาะเบสสองท่นพี่น้องเลยกับเป็ดเอือ้อยมันีเนาะเอือ้อยมันีทาง U.S.A. พันซอยพี่น้องเอ้ยพันซอยซาพแพงโอ้ยดีอกดีใจหลายๆจุกอลีเนาะจุกอลีอะลลอบัดมานมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเหยื่นมือเข้ามาซอยโอ้ยก็ดีอกดีใจซอยแล้วยังสิได้กินน้ำพี่น้องเลย ก็ดีอกดีใจได้ายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าได้น้ำเอื่อยนี่ก็ดีใจแต่ว่าก็ะคิดฮอดคือเก่าเดอ้อทางเอื่อยผัดเนาะแอยผัดเผาทางอิตาลีเอื่อยิ่นก็ดีใจน้ำซาซวแพงเนาะที่มีคนมาซอยเหลือก็ขอขอบอกขอบใจขอขอบพระคุณเดอ้อทา้งเอื่อยผัดทางอิตาลีที่ดีใจน้ำน้องเนาะที่มีอันอมกามาซอยเนาะก็คือเอื่อยมานี่ เมือเ่อนี่เฮ็ดบุญแจกเขาน่าแม่ใหญ่อันวันดากะเอื้อเผื่อกระพาเงินมาซอยเป็นจำนวนอยู่ร้อยเหรียญน,นะพี่น้องงานแจกบุญเนาะบ,บุญแจกเขาพี่น้องเ้ยแต่ว่างานมือเพื่อเสียหาเอื้อเผื่อกระเพามาซอยกันร้อยเหรียญรวมกันกับเป็นสองร้อยเหรียญลวเนาะที่เอื้อเงินมือเขาซอยครอบครัวแม่ใหญ่วันดาหรือว่าทางแม่บุตรเนาะแม่บุตร ทางเออละอ่ะแล้วกข็ขอบุญขอบคุณไลเดอแต่ว่าซอแพงกับประเด็นพอท่านออกไปซอยวิทยซอยงานเขาดอกพี่นอ้องเป็นมืออื่นซอแพงว่าสิไปเนาะเพราะว่าเมื่อนี้ก็เตรียมงานกับมีขูมีคนอยู่แต่ว่ามืออื่นก็เป็นมือหับแขกขับคนม้อนไข่อันนี้มือแรงนี่กินอันอันนั้นอันนี้แล้วเนาะกิน กุ้งกินยังแล้วแล้วซาแพงก็สิหยัดเพิ่มเติมพอนอนแล้วซาแพงก็สิหยุดเนาะอันดับแรกแต่งให้บูมบาบอดกินพี่น้องเอ้ยโอ้เต็มจานสิเบิดแล้วเนาะคั่นบ่อิ่มไปเอาอีกเด้อลูกบ่อิ่มไปเอาอีกเด้อรวกกุ้ง1ลูกซีนเอาลวกปลาหมึกคือบ่ไปเอามาุกแล้วได้บอือกินบ่ละ chị là thưa chàn mà vắt vắt xe bơ xe bơ yummy oh, yummy vào lụ hmm? xe bơ ơi tát phong sông mày thế nào ừ alo à, lò bò, lò bò nào mà đứa ủa bà ยนหนังสือแล้เ,ลลเอาแมาเ่เอ,อ,อื้อยป้อนนั่นเอ้ะไม่อย่างโมงบังคับยนหนังสืบบอ

บูมบาบอตหลับสอง<ป>เตรียมจานอีกแล้วอะขอบใจป้าด้วยลูกขอบใจด้วป้ามันนี่ขอบใจด้วป<า>้าแล้วพี่มะนี่มามะนี่น,นี่เด่นมะนี่นังน่งอนยะู่ <laughs> น,น,นี่ป้ามานนี่สื่อเลี้ยงขอบใจด้วป้ามะนี่ดูแม่ได้โอ้ป้าดำมาแล้วพู เพื่อสิเลิรงานว่าประดำสองทุบอะ่ะแสล่ลุงเทียงขาป้าเมามาม,า,มาเห็ดอีซังวะกุ่เเอองเส้นำปลาสวยคือเสือหัดพุ่งแท่น่ะประดำคือเริ่มอว้วนขึ้นแล้ววะ แกแม่นละละนบ่แม่น e บ่ล่ะฮะแม่นบ่แม่นบ <c oughs> huh? ่แม่เย็ดของอืมบ่ปะกินกับ <screen> ว <con> ่าอืมาแพงเตรียมเตรียมไว้เบิดแล้วเนาะถ้าแต่อันปาเมามาบันสิเ็ดน้วสพุ สบายดีพี ew, ่น้องสบายดีรีวิวเบอร์กร์เก me ือบดูรถไฟนะสบายดีพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วบาสนี่เหนื่อยแล้วก็จะได้กินแล้วก็เมื่อยก็จะเสร็จแล้วค่ะอันนี้ตกแต่งหน้าตา น้ำน้ำจิ้มยังไม่มีใช่ไหมน้ำจิ้มปลาดำยังเหตุยังเกาะพวกที่กินเขา,ขาเขาแซ่ยังเกาะยังกาะทิชราดน้ำปลาบอกกุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำปลาแบบมันมันสุกเด้อเอาแบบซัมราแลาวมันยังบ่อันตรายต่อสุขภาพ ก็น่ากินวันนี้แลนะ้วหัวหน้าขาออกกวาเยอะรอแต่น้ำจิม้มนุ่งหัวอออกกว่าผู้ซุกแช่ต่างกวางผัดดำกำลังเห็ดเห็ดเด็ดเด้อผัดดำพอ่อเลรอมั้งเจเอาลาดแบบ <c oughs> แบบมันซุกแน่นเนาะแล้วบา้านแลบาลนนี้เลือกลอแน้ำจิม้มอา่ารอน้ำจิ้มไปก่อนนะครับโ <Okay. S 2> <Okay, okay. S 1> อเคโอเคบ้า,บา,านน,าานี้แล้วเป็นทีเรียบร้อย อ๋อเถกรุงแสน้ำปลาถ้าแบบไปกินยูหาในจานละสองร้อยหจมาลนยก็นี่ไม่ต่พักจานละสองร้อยอะจะแต่งเนี่ยขักสะใจจริงๆเลยซีพูสพร้อมันก็เป็นแนีะอะารจานเมื่อนี้กินเมื่อนี้นส่วนแต่ผีแต่น้องพี่เนาะมากินเห้มันอิมอ่มๆหลด จะท่องแบนหมสบายดี่เลยพี่น uh, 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 ้องนี่กับมืออาหารเสริมเนาะนี่นี่ค่ะกระพุ้นเเเลยยนนนาะกินอยู่เนาะรืออยู่ในกินอยู่ในนะกินอยู่ในมาจากอันบุญยากเคลียพื้นที่หนังโลดงอเขาในมาจ่อยน้าผ้าตัวน้าแล้วอะไรงอเขานี่เอาอันนี้ใส่นะแม่แตะใส่นะแม่นี่ เอาเอามาอีกเฮ้ยผ้าหนึ่งตัวแบนๆนะไปใส่เลยเออนั่นละได้อีรอยดิบ่วงเบี่ยงด้วยหมดอลยเนาะบ่วงเนี่ยมาจะใส่บ่วงกับจานเปล่าด้วยกระดัม มามามาพี่น้องได้กินแล้วบาดนี้บายพี่น้องไปไปนั่งนั่งนั่งเอาคือไปจุ่มแต่ผ้าเดียวแทวาไหร่ฝรั่งช็อ้นี่ไงทางนี้ไงซ็อตบอสอังกฤษบอสอังกฤษ กินซอสแล้วก็ให้เราน้ speaking w e s โอ้ยทำ hash s h o ิผัดสกิตกับเขาออเต็มนะู้จายเสียบั้วเสียบอยู่บ่เฮ้ยขอบุใจเด้อน้องเอื้อเกิดมานีทาง U S A ที่ม่านเสแฉพวกเขาเกิดจากงานเป็นปลาสักก่อนนะ

มันไรสลาดกูมเวลากินอหาบวกมาก่อนได้มันไายก๋วยหายความซุกน้องนงกะหความซุกาเอืยเประมามีอยู่เกมีแล้วเอื้อแทบจัดหไม่จัดเองบจัเดวโทรศัพต้ยเพนเนาะกรดาแผงขเือจะเกืออไปไหว้ลาโทรศัพท์อกไหว้เดกบุญท่นับืออนแม่ชี้จปูด้วยเน้ยฟาา

ผ่านไปรอบหนึ่งเพราะรอบสองมันทิ่ว่าาน้ำเ้ากันสอบองย่าล้างมันเกิดตัวมาจะกินยัะเต็มมีทัุ้้งทัหมึกเ่ยงเค้โอ้เค้กเก็ขึ้นเลยเลยแวิดมากปามณีปาอะไรยงัเลยอ่างยังลูกอ่างย่าลูกบัยำมันยำมันยำมันยำมบยำเสร็เสเสจจานจานยังใไหมมือใหมลิ้ย ลูกงานเลยง่ายปีเบ้ร์เดย์แบบบไสง่ายจะไปกินลูกตุ่มได้ลูกมาล้างโถ่มีคนแบบเกนปีล้ามหยับโเขาได้เลบกอะยันเยอะลยว่าาเกิดเกิดทรเทียนเดนนี่ลูกนนี่นี่นี่นีนี่นนีในหามตัวนี่อันนีนี อาจานมากใช้ของเม็ดใหญ่กินเผ็ดๆแล้วก็มากินหวานล่างปาก่นอู้เข่ากระากาเอาอักจานจานไหมวัดเกิดไข่ซุ้เค้กมันผวายาดลังเนี่ยเนาะยังอยู่ยังอยู่ในเดือนคือเก่าท่านวิเดือนอาริติเอื่อยเมื่อนี่ก็มาแม่ดีวัดที่สี่ วะเยี่เกิดวันที่สิบสี่อันนี้วันที่สี่วะเค้กแต่เค้กเกิดเกิดวันจินอืมไม่ยังวันินไม่ยังหรือตีเล่ไม่ยังยัเกิดวันีน่เค้กสิไม่วานะชินสิบนั้นินินแฮมเ้ยินแฮมมีมีทังฝรังมีทางอังกฤษน้อยแทนเนี่ยอ๋อน่ชานดเค้ก สียังก่ลูกเค้กเค้กสีเอาปนี่เวลาผิ่งาเพนสิออกเค้กไาสีเอานาะเป็นไลูกแสบบ่เอาเอาเค้กมีสียังเน่นี่อันนีสียังนี่ลูกอีลอ้ดูลาเค้กสียัูกนี่สียังนี่เค้กมเนปาบิงนี่เด้ลูกสียังนี่ ค <laughs> <Man. S 2> <laughs> ือบักแนอันนี้สีชมพู่ก็พริ้งอันนี้ก็สีขาวก็ไว้อันนี้ด้ลูกไอ้เิากยอมแพ้ยอมแพ้านเด้อบ่จักมืตึบอื น้องก๊อกเก่งลีว่าว่าละพิ่นถามหาแว่นเ่นด้เพิ่นสิไปเที่ยวจักภาษาอังกฤษว่าแนวใดก็แว่นเฮ้ย e s o r e s o r t ยงก็เฮ้ e s r t เก๊เก่เก๊เก๊แม่นบ่เก๊นะบ่แม่นบ่หือ ภาษาอังกฤษแมนอยู่บ่โอเคแมนหรือว่ามีดอทเคเนื้อลูกเรื่อยมาแม่เนยจงไม่หายนี่ย้ำอันนี้นะโอเคพี่น้องมาฮอรนี่กับซีคอสจบคลิปกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อสบัสดีบายบาย